การแข่งขันฟุตบอลครอบครัวรัตนเศรษฐคัพ รอบรองชนะเลิศครับรุ่นอายุไม่เกิน 18 ขามท่าข้ามพิทยาคมครับมาในชุดสีขาวครับ ราชสีมาวิทยาลัยครับมาในชุดสีส้มครับเริ่มเกมครับ ทุ่มเข้าไปเลยครับโอ้ยนี่แล้วไปวัดกันหน้าประตูเลยครับตอนนี้ ได้ด้วยครับราชสีมาวิทยาลัย หมายเลข19ยิงโอ้ยเป็นทัดบอลครับ บิ๊กแมตช์ครับสองช่องทางให้เลือกรับชมเลยครับเปิดเข้ามาติดโอ้โหแถวสอง แถวสองยังไม่ไปไหนครับบอล ยังไรมายิง ยังโอ้ เป็นราชสีมาวิทยาลัยครับ ออกนำท่าข้ามพิทยาคมไปแล้ว1-0ครับโอ้ ลูกเจ็บตกจากการเตะมุมครับจังหวะนี้ครับลงไปไม่มีเสียงนกหวีดครับราชสีมามาอุ้ยโดนแย่ครับจังหวะนี้ แถวสองยังได้เปิดมาจังหวะนี้ครับราชสีมาวิทยาลัยทันครับหมายเลข19 19ตักโอ้โหหลบ ตบอีกสอง หลบสามย้อนหลังมายิงโอ้โห เพื่อน ทุ่มเข้าไปครับ โอ้ยโดนปั๊ม ไม่มีเสียงนกหวีดเอาแล้วมีเสียงนกหวีดแล้วครับ เล่นเร็วเลยครับราชสีมาวิทยาลัย แทงไปโอ้โหทะลุแล้วครับจังหวะนี้ ยังไงยิงโอ้ กลายเป็น2-0ไปแล้วครับราชสีมาวิทยาลัยครับ ออกนำโอ้โหตากล้องวิ่งไปล้มเลย ไม่ต้องรีบขนาดนั้นมาครับสำหรับเขตในเขตนครราชสีมา ไล่ยิงโอ้โห ได้ตั้งลิงยิงเต็มเต็มแล้วครับจังหวะนี้ครับของท่าข้ามครับยิงออกไปครับ ตัดหลังไปได้ครับไม่ล้ำครับจังหวะนี้ท่าข้ามไปแล้ว ยิงติดเซฟโอ้โห ติดเซฟผู้รักษาประตูของราชสีมาวิทยาลัยครับกลายเป็นผู้เล่นแต่สกอร์นี่ตาม2 เมตรครับเปิดเสาแรกมาโอ้โหเตะไม่ดีด้วยครับจังหวะนี้ หนุนออกไปอ้าวโอ้โหบอลย้อยๆครับจังหวะนี้ เกือบเสียบใต้คานเลยครับจังหวะนี้ต้องตัดสินใจปัดทิ้งครับผู้เล่น เปิดมาหน้าประตูโอ้ยโดนไปเรียบร้อยครับโอ้ กลายเป็น3-0ไปแล้วครับตอนนี้ครับโอ้ เปิดเข้าไปแล้วหน้าประตูมง แถวสอง ยิงโอ้ออกหลังไปครับลูกนี้ของท่าข้ามครับ ท่าข้ามตักบอลข้ามหลังไปโอ้เข้ามือผู้รักษาประตูของราชสีมาแล้วไม่จับด้วยครับตอนนี้ <laughs> พาบอลไปริมเส้นแล้วครับ เปิดมาแถวสองโอ้โห กลายเป็นราชสีมาวิทยาลัยครับยิงออกนำท่าข้ามไปแล้ว4-0ครับโอ้ขาดเลยครับเกมครับของราชสีมาวิทยาลัยครับ ปั๊มโอ้จังหวะนี้ครับ แถวสองยังเป็นราชสีมายิงเข้าไปโอ้ยเฉียดเสาออกไปท่าข้ามได้บอลบ้างครับเปิดมา ชิงบอล 1-2 ครับ แทงตัดหลังไปแล้วครับทันไหมครับ โอ้ผู้รักษาประตูเร็วครับแม่ออกมาคว้าบอลเอาไว้ได้ครับแม่ปะทะกันนิดนึงครับบอลเข้ามาครับสำหรับผู้รักษาประตูของท่าข้าม หมดเวลาการแข่งขันครับ เป็นราชสีมาวิทยาลัยครับเอาชนะท่าข้ามพิทยาคมจากชลบุรีไป4-0ครับ